สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบโค้ชไหนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในกฎข้อที่ สิบหก นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกฎ ยี่สิบห้า ข้อของความสำเร็จที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตในฝัน กฎข้อที่ สิบหก นี้ก็คือการเอาชนะคำปฏิเสธค่ะ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้วิธีการที่จะรับมือกับการปฏิเสธค่ะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราดำเนินการสิ่งใดก็ตามเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะที่เราจะได้รับการตอบรับในครั้งแรก โอกาสที่เราจะได้รับคำปฏิเสธนั้นมันมีมากกว่าการถูกตอบรับค่ะ โค้ชนายกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณต้องการที่จะสมัครงานที่หนึ่ง คุณไปสมัครงาน แล้วคุณไปสัมภาษณ์ คุณอาจจะได้รับคำปฏิเสธ ว่าเขาไม่รับคุณเข้าทำงาน ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณได้รับคำปฏิเสธ คุณจะต้องรู้จักการรับมือกับคำปฏิเสธค่ะ บางคนไม่รู้จักการรับมือคำปฏิเสธนะคะ กลับมารู้สึกว่าผิดหวัง รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณแต่งขึ้นมาเองค่ะ ในสมองของคุณ คุณลองคิดดูสิคะว่า ก่อนที่คุณจะไปสมัครงานที่บริษัทนั้น คุณก็ไม่ได้ทำงานที่บริษัทนั้นถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเมื่อหลังจากที่คุณไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปทำงานที่บริษัทนั้น คุณก็ยังไม่ได้ทำงานที่บริษัทนั้นอยู่ดี ฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณกลับไปคิดว่าการถูกปฏิเสธนั้นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้เรื่อง เท่ากับคุณแต่งมันขึ้นมาเองค่ะ ฉะนั้นการรับมือกับคำปฏิเสธก็คือ คุณต้องยอมรับคำปฏิเสธนั้นค่ะ แล้วก็หาวิธีต่อไปค่ะว่าถ้าเกิดคุณยังมุ่งมั่นที่จะหางานทำ คุณก็ลองต้องคิดต่อไปค่ะว่าคุณจะไปสมัครงานต่อที่ไหน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ คุณจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะว่า มันมีรายต่อไปค่ะ ยังมีบริษัทอีกหลายๆบริษัทค่ะ ที่เขารอคุณอยู่ เขารอที่จะต้อนรับคุณอยู่ เพียงแต่คุณนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณก็จะต้องไปสมัครงานกับบริษัทต่อบริษัทอื่นๆต่อไป แล้วสักวันหนึ่งคุณก็จะได้รับการตอบรับนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะบอกคุณว่าคำปฏิเสธไม่มีอยู่จริงค่ะมันเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น ความสำเร็จมีอยู่ค่ะ แต่อยู่ข้างหน้าคุณ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้ง แล้วก็ไม่ยอมล้มเลิกกับการถูกคำปฏิเสธ คุณเชื่อไหมคะ โค้ชนายกตัวอย่างนะคะ อย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จสูงสุดเนี่ย หนึ่งท่านเนี่ยที่เราเห็นเห็นอยู่อย่างผู้พัน แซนเดอร์ เจ้าของ ไก่ เค เอฟ ซี ทุกคนคงรู้จักนะคะ ในวันที่ผู้พันแซนเดอร์เนี่ยได้นำหม้อเอ่อหม้อเขาเรียกว่าอะไร หม้อความดันร้อนของเขา พร้อมกับสูตรไก่พิเศษ เพื่อไปนำเสนอเพื่อที่จะหาผู้ร่วมลงทุนในการในการเปิดร้านทำกิจการไก่ทอด เค เอฟ ซี คุณรู้ไหมคะว่าผู้พันแซนเดอร์นั้นถูกคำปฏิเสธถึง สามร้อย ครั้ง แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ยอมล้มเลิก แล้วก็ไม่ยอมรับคำปฏิเสธเหล่านั้นค่ะ เขาก็ยังพยายามต่อไป จนในที่สุดเขาก็ได้ไปพบกับคนที่มีความเห็นตรงกันกับเขา แล้วก็ร่วมลงทุนกับเขา จนตอนนี้เขามีเป็นหมื่นๆสาขาแล้วนะคะ ใน แปดสิบ ประเทศทั่วโลก เห็นไหมคะ ถ้าหากว่าผู้พันแซนเดอร์ยอมรับคำปฏิเสธ จาก สามร้อย ครั้ง หรือว่าไม่ถึง สามร้อย ครั้ง แล้วก็ล้มเลิกไป เราคงไม่ได้กินไก่ เค เอฟ ซี กันในทุกวันนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่คุณจะเอาชนะคำปฏิเสธได้ก็คือการไม่ยอมรับค่ะ แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่ายังมีข้างหน้าค่ะ ยังมีโอกาสอยู่ข้างหน้าคุณ ตราบใดที่คุณไม่ล้มเลิก คุณจะต้องได้รับการตอบรับค่ะ คุณลองคิดดูสิคะว่าคนบนโลกนี้มีตั้ง หกพัน ล้านคนนะคะ ดังนั้นถ้าหากมีใครสักหนึ่งคนปฏิเสธคุณ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องเก็บไปไม่สบายใจเลยค่ะ คุณยังสามารถที่จะเอาชนะกับมันได้ ก็ขอให้ทุกคน ต้องอย่ายอมรับคำปฏิเสธ เพื่อที่คุณจะได้เป็นหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ เหมือนอย่างคนที่เป็นแสนๆคนเขาประสบความสำเร็จกันมาแล้วนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยเอาไว้ติดตามโค้ชณาใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ